สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับพวกเราทีมงาน RTB Property วันนี้เรามีทรัพย์ใหม่มานำเสนอ เป็นบ้านพร้อมที่ดินแถมสวนผลไม้อีกหนึ่งสวน ตั้งอยู่ในจังหวัดนครนายก บนถนนเส้นทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สถานที่ตั้งที่ดินติดถนนสาธารณะแน่นอน ส่วนเรื่องลักษณะที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามมากครับ ภายในสวนผลไม้ประกอบไปด้วยมะยงชิด หก ต้น มังคุด สิบห้า ต้น เงาะ หนึ่ง ต้น มะม่วงเขียวเสวย สอง ต้น ทุเรียน สอง ต้น และมีบ้านไม้หลังเก่าหนึ่งหลัง บ้านไม้อาจจะค่อนข้างทรุดโทรมไปหน่อย แต่แน่นอนถ้าผ่านการรีโนเวทจะเป็นบ้านที่น่าอยู่เลยทีเดียว เอกสารสิทธิ์ที่แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน ปลอดภาระหนี้ให้ทุกท่านสบายใจได้ครับ ส่วนเรื่องสถานที่ตั้งแน่นอนครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้โรงเรียน ก็ได้ร้านค้าตลาดนัด คอยซื้อจับจ่ายใช้สอยไปด้วย ที่สวยอย่างนี้แถมมาในราคาที่จับต้องได้เพียง หนึ่งล้านเก้าแสนบาทเท่านั้น ท่านใดสนใจกำลังมองหาที่ดินพร้อมสวนผลไม้ ที่แปลงนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียว หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างได้เลยครับ สุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ